จ้า น้องแดนไทยจ้า โอ้ย เล่นน้ำทีไรปวดฉี่ตลอดเลย ดูฮะ ดูเด็กโตเด็กยักษ์ฉี่ซะแล้วนะครับผม นี่ <laughs> ฉี่ครับดู เล่นน้ำนะครับผม <laughs> เป็นอะไรจ้า โอ้โหมุดน้ำเลย มุดน้ำเลยจ้า เปลี่ยนทิศทางเลยเลยจ้า โอ้โหอยากเล่นฝั่งนี้นะครับผม ดู ดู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  ไปหาแม่ โอ้โห หนูอยากเล่นน้ำ หนูอยากเล่นน้ำจ้า มุดเลย มุดเลย มุดเลยจ้ะ โอ้ย อาบน้ำเก่งนะครับ ดู โอ้โห น่ารักจังเลย <laughs> เด็กน่ารัก เด็กเล่นน้ำเก่ง ขนยาวขนปุยเลยนะฮะ หนูอยากอาบน้ำครับ โอเคครับ น้องแดนไทยครับ เด็กยักษ์เด็กโตครับ มาไงลูกหือ อาบน้ำเสร็จแล้ว มีถูตัวด้วยนะ ถูคัน คันท้อง คันท้อง นี่นะครับ น้องแดนไทยนะฮะ เด็กยักษ์เด็กโต โอเคครับ เป็นอะไรฮะ ดูเส้นผมสิ โอ้โห ปวดอึ โอ้ย ดูขี้เขา <laughs> ขี้เขาจะเหลวนะครับ เป็นน้ำนมนะ กินนมแม่เขานะครับผม โอเคนะครับ น้องแดนไทยครับ โอ้โห วิ่งมาเร็วเหลือเกิน โอเคครับ น้องแดนไทยครับ เด็กซนเด็กอยากเล่นนะครับผม <laughs>